ก่อนอื่นต้องกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ โอ้
ตกใจเลย
พบกับเรานะครับในช่องพลายแซมสันขวัญเมืองนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ จะไปหาคลิปนะครับ
อ๋อช่วยหาคลิปเลย
ไม่ต้องอ้อมค้อมนะครับ
ตอนนี้ก็บรรยากาศอยู่ซุ้มนะคะ
คิดอะไรไม่ออกนะครับช่วงนี้
คิดอะไรไม่ออกเลยต้องไป
ซุ้มใหญ่ครับ
คิดอะไรไม่ออกก็ต้องไปซุ้มใหญ่นะคะ ตั้งแต่เขามีควานมา ใหม่เนาะสองคนเรายังไม่ได้ไปดูนะคะว่า ความเป็นอยู่เขาเป็นยังไงนะคะ
สบายดีครับ
เดี๋ยวเรา จะพาไปติดตามนะคะ
ตอนต่อไปนะครับ นี่ก็ประมาณ
แต่ถ้าเดินทางไปเลย จากซุ้มเราไปนะคะ
ก็หลายร้อยกิโลนะครับ
ถ้าท่านใดจะมาซุ้มใหญ่นะคะ สังเกตจากที่บ้านเรานะคะ จะเป็นเห็นพี่แซมนะคะอยู่นั่น บางคนไม่รู้จักทางมาซุ้มใหญ่นะคะ นี่ก็จะเลี้ยวมาหลังพี่แซมมาตรงนี้นะคะนี่ เบาๆค่ะเบาๆมานี่เลยนะคะ ขับตรงมาอย่างเดียวก็จะเจอ
เจอคอกวัวตะลือก่อนนะครับ
คอกวัวตะลือ <laughs> นี่จะเป็นคอกวัวตะลือนะคะ โอ้นอนกลางวัน ขับตรงมาก็ เห็นซุ้มใหญ่เลยค่ะ ใหญ่จริงๆมีช้างกี่เชือกนะ
เยอะมากครับ
6 เชือกหรือ5 เชือก
เฮ้ยผมเชือกที่ไหนนั่นเอง มาเพิ่มอีก2ครับ
ไม่ปกติของเอาแค่ซุ้มเขาก็6 เชือกใช่ไหม เชือก โอ้วันนี้เขามี ไลฟ์ขายผลไม้ด้วยนะคะ มาให้ดูแค่นี้ก่อนนะคะนี่จะเป็นน้องทองเพชรนะคะ กับคุณแม่นะคะ มากินอาหารกัน
อันนี้ลงซุ้มนะครับ นี่ลงซุ้ม
ใครลงซุ้ม
ทองเพชรกับแม่ครับ
อ๋อ แม่กับทองเพชรหลงซุ้ม
ครับ
มาอยู่ซุ้มใหญ่
ครับไม่รู้อยากอยู่บ้านนะครับ
อ๋อไม่รู้อยู่บ้านไม่เหมือนของเราใช่ไหม
ครับไม่เหมือนของเราครับ
อยู่บ้านตลอด
ช้างสองเชือกนี่ลงซุ้มนะครับ
เราบอกครั้งเรา
มาปิดซุ้มครับมาปิดซุ้ม
ตัดความกลัว
มาปิดซุ้มครับ
เราบอกนอกครั้งไง
ทรงผมนี่ทรงผมไอ้ไปรับกันมันหรือตัวไหนไหม
ฮะ ส่งผมผู้ใด
ทรงผม ไอ้ยัง
ใครย่อย
ไอ้ใครย่อยตัวไหน
ทีมงานเดียวกันนะครับทีมงานเดียวกัน
เป็นงานจ้างบุรีรัมย์
ทีมงานเดียวกัน
ไม่หนักเลยครับ
ครับ
ผมว่าจะตัดงาทั้งดวงมาแขวนเลยครับ
เฮ้ย อย่าเอาครั้งดองไหลทางตุ๊
เกรงใจ
พี่เหล่าพี่ไปเลย
คุณอย่าใช้เสียงดังทางนู้นเขาไลฟ์อยู่ค่ะ
ทานจ้า 6 ถาดจากคุณสีเขียวโอน
เดี๋ยวผมลำดับเดี๋ยวผมโทรกลับนะครับ
แชร์ให้แล้วขอบคุณมากครับ
โอ้อำนาจมาก
โอ้
คุณสมครับ
อำนาจมาก
มีช้างก็ไม่กลัวแล้วครับดูครับ แต่ผมยังกลัวเลย
ขนาดเสียวยังกลัวใช่ไหม
ครับ
คุณกัญญานะฮะ3 ถาดครับผม
ว่าจะทำให้โหดๆแต่มันไม่โหดพอนะครับ
คุณกัญญา3 ถาดอ้าวผู้ครัวมาปวดสนามแล้ว
นะทรงผมก็
นะฮะคุณกัญญา3ถาด
ผมเข้ากลมกลืนกับเด็กๆ
อ้าวเอาทางนี้ก่อน
ฮะ
ครับอยู่กับเด็กๆต้องกลมกลืนครับ
โอ้อยู่กับเด็ก
โอเคครับเชิญเลยครับของคุณกัญญานะฮะคุณอรสา6
จุนเทไปเลย
ถาดครับ
ๆ
คุณอรสา6 ถาดครับผม
โอ้เดี๋ยวเราจะมาดูเบื้องหลังกันนะคะการขายผลไม้นะคะ โอ้
คุณจินตนา3 ถาดครับผม
โอ้ค่ะ
ต้องดูเป็นคนมาได้ไหม
แต่ว่าเวลาแจ้งสลิปเนี่ย ต้องดึงขึ้นเลยครับ คุณวาสนา9 ถาดครับ คุณนิดหน่อยโอนแล้วโอ้โหขอบคุณมากครับคุณธีรพงศ์3 ถาดขอบคุณมากครับ คุณวาสนา9 ถาดเชิญเลยครับ คุณลุงอรุณ6 ถาดครับผม คุณลุงอรุณ6 ถาดครับ
เจ๊ใหญ่ก็จะเป็นพนักงาน
เชิญเลยครับคุณลุงอรุณ
เตรียมอาหารนะคะ
อ้าวปลาเล็ก
ส่วนควานช้างก็
สวัสดี
มา
มาเอาเงินครับ
คุณ AUEY 3 ถาดโอนแล้วขอบคุณมากครับคุณจ้าจ๋า3 ถาดโอนแล้วขอบคุณมากครับ
ซีโอขายแต่ควานเล็กมาเอาเงินหน่อย
คุณอัญมณี6 ถาดครับ พระเอกมาแล้วใช่ครับผมแชร์แล้ว นะฮะแม่แดง9 ถาดโอนแล้วส่งสลิปในเพจนะฮะคุณแม่แดงครับส่งสลิปใน inbox ผมได้เลยครับ ช่องห้อยของแม่แม่1 ถาดจ้าขอบคุณมากครับ
ตอนนี้ทำงานเป็นทีมนะคะเรามาดูการทำงานในซุ้มใหญ่นะคะ
โอเค เดี๋ยวผมอ่านไม่ทันแล้ว โอนแล้วนะครับ3 ถาดขอบคุณมากครับ
โอ้ช้างทุกเชือกก็
โอนแล้วโอนแล้วอ่ะ
ได้ทานอาหารทำไมบ้านนี้ช้างเขามีคิ้วสวยนะคะดู
เลือกเห็นหมดผมไม่ทัน คุณอัญมณี 6ถาด
มีเขียนคิ้วด้วยนะคะ ไม่ธรรมดา
โอเคเชิญเลยครับ คุณพงศักดิ์3 ถาดครับ โอเคครับคุณกนกวรรณ3 ถาดครับ โอนให้แล้วนะคะ6 ถาดส่งสลิปแล้วค่ะขอบคุณมากครับเชิญเลยครับ คุณนฤมล9 ถาดครับ โอนบัญชีด้านล่างที่ปักหมุดไว้หรือถ้าไม่เห็นนะครับทักเข้ามา
โอ้
inbox ได้เลยครับแอดมินจะส่งเลขบัญชีให้ฮะ3 ถาด100 บาทนะครับ3 ถาด100 บาทส่งสลิป ทาง inbox ทางเพจได้เลยแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรทางเราจะจัดส่งของชำร่วยให้นะฮะทุกท่านที่อุดหนุนบัวบาน ทางเราจะมีของชำร่วยให้นะครับจัดส่งทุกวันเสาร์นะฮะหรืออาทิตย์
โอ้ มีของชำร่วยให้ด้วยนะคะ
ไปให้ท่านนะครับเป็นคำขอบคุณจากน้องบัวบานคุณแพท6 ถาด คุณแพทเชิญเลยครับ มีวันนี้มีออเดอร์ใหญ่นะครับของคุณปาริชาติ30 ถาดและคุณพี่นิสาระ30 ถาดเดี๋ยวเราจัดให้นะครับหลังไลฟ์สดนะครับคุณบุญญารัตน์3 ถาดครับ
โอ้
บุญญารัตน์3 ถาด
ทำไมบ้านนี้เขามีคิ้วสวยฮะ
เชิญเลยครับ
กินเหลือล้นค่ะบ้านนี้โอ้โหผลไม้ดูค่ะ
คุณไม่ประ
โอ้
เย้
งาม9ถาดครับ
คุณทำไมได้โต๊ะนั่งดีจัง
ก็
ก็เป็นเท่าแก่ก็อย่างเงี้ยแหละครับไม่ต้องทำงาน
ไม่ต้องทำงานไม่ได้ทำงานเหมือนเขาใช่ไหมคะ
นั่งดู
เจอเลย
ไม่ได้ลำบากครับผม
<laughs> ลำบาก
<laughs>
คุณพรเพ็ญ 3 ถาดครับ
โอ้ดูการทำงานนะคะดู คึกครื้นนะคะ
เอาแล้วข้างในเขาไม่ส่งรายชื่อเหรอ
ทั้งควานทั้ง CEO ทั้งผู้จัดการนะคะร่วมด้วยช่วยกันนะคะ
ไม่แล้วก็ที่ส่งไว้ตอนแรก
เพราะว่า
มีที่ผูกอีกไหมครับจะมา7 เชือกครับ
<laughs>
ซีโอครับมีที่ผูกอีกไหมครับ7 เชือกจะมาทั้ง7 เชือกเลย
ไหนครับ
เนี่ยผูกทั้งหมด7 เชือก
ได้ครับผมได้ครับถูกเลยครับ
อยากแล้วครับอยาก
เออ จะมาช่วยกินบ่
ครับมาช่วยกินแล้วมานั่งดูอย่างนี้นะฮะ
อืม
นั่งดูใช่ไหมฮะ
ครับ นั่งดูผลงานครับ
ดูโอ้โห ดูคิ้วเจ๊มีสองสีนะคะดู นี่เจ๊อะไรนี่
เย้
เจ๊ไพ
กินไม่เกินไปแล้ว
โอ้ นาโนก็มีคิ้วเหมือนกันนะคะนุ่น โอ้ช้างบ้านนี้ คิ้วสวยๆนะคะ น้องนาโนกินจน กินไม่ทันแล้วค่ะ นาโนจอมซ่าค่ะเห็นโอ้ยโอ้โหเห็นเจ้ากาแฟกับเจ้ากาแฟ เจ้ากาแฟกับถั่วพูจะไปหานะคะ นั่นนั่นนั่น
วัวไม่มีถาดกินค่ะ
โอ้
วัวก็แย่งกันกับหญ้านะฮะอยู่ด้านหลัง
ไม่ธรรมดา เห็นนะคะเอ๊ะสองตัวนี้เนี่ย
คุณบุญญารัตน์3ถาดครับ
นั่น โอ้
คุณบุญญารัตน์
นาโนนาโนจัดการกาแฟกับถั่วพูค่ะ
ขออนุญาตเลย กดที
อ๋อนาโนต้องมาอยู่ข้างในนะคะ ส่วนพี่บัวอยู่ด้านนอกนะคะ
ต่อมาครับคุณอรัญญา 3ถาดครับ
นู่น
ท่านใดสนใจซื้อผลไม้ให้ช้างนะฮะ เชิญเลยครับ3ถาด100 บาท
โอ้โอ้
3ถาด100 บาท
โอ้ ชื่นชื่น
มีการ
ชื่นเหยียบ
ที่ผมปักหมุดไว้ด้านล่างนะฮะ
เจ้า
ไว้ด้านล่าง3ถาด100 บาท
<laughs> ชื่นกินแบบไม่พอใจแล้วครับ
8 เชือก 308041219 2
มันไม่แตกหรอกมันไม่ใช่กระมัง
2 ดูอยู่ละ
ที่เป็นยางรถนะคะ
นะฮะผลไม้ 1ชุด100 บาทนะฮะ3ถาดนี่100 บาท1ถาด40 บาท
ชื่นกินแบบ
ตอนนี้เรามีช้าง8 เชือกโอนเสร็จแล้วแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรและสลิปในเพจได้เลย
เหยียบด้วยนะคะทำลาย มาวันนี้เราก็บุกมาเยี่ยม
ท่านที่อยู่ เรา
ซุ้มใหญ่กันนะคะมาดูนะคะว่าบรรดา CEO เขาพา
บัวบาน เรา ด้วย ท่าน นะฮะ
ควานใหม่ทำอะไรกันนะคะทั้งควานใหม่ควานเก่า
จะส่งไปให้ทุกวันเสาร์และอาทิตย์ นะฮะทุกวันเสาร์
ร่วมขายอาหารนะคะ
และอาทิตย์ ถ้าเรามีเวลาที่
ขายผลไม้นะคะ
จะมีของช่วยให้
ให้กับน้องช้างในซุ้มนะคะโอ้โหบัวบานนู่นนะคะ
ไม่บอกว่าคืออะไรให้ลุ้นเอาไม่บอก อะไรที่เราเป็นของ
ดูเท่าแก่เราดู
นะฮะเป็นของตอบแทน
ไม่ธรรมดาครับดู
FC ทุกท่านจากใจเราจาก
มีลูกน้อง
ครอบครัวบัวบานของเราดูบัวบาน
ต้องนั่งเฝ้านะคะดู
ป้าหัว
เออนั่งข้างล่าง
ข้างล่าง
โอเคเองเนี่ย
ป้าอ่ะคุณยาสุริน 3ถาดครับ
นั่งลง นั่งลงนี่ นั่งลง
เออ ไม่ยอมครับไม่ยอมไม่ยอม
เองดูจะไม่ชอบเกงหาเลย
เลยครับคุณสุราง3ถาดครับ
โอ้โห
โอ้
เหยียบขี้มาแล้ว
พี่แมว3ถาดครับ
เอาแย่งกันแล้วแย่งเท่าแก่กันแล้วค่ะทีนี้ ไงก็มาดูมาเห็นนั่นนะคะ ความเป็นอยู่ของซุ้มใหญ่กันนะคะ วุ่นวายทั้งช้างและควานนะคะ ดู
คุณชนทิชา
ชื่ นไม่กินธรรมดานะคะต้องทำลาย
คุณนัท
ค่ะยังไงก็ฝากด้วยนะคะ ฝากโครงการสร้างโรงพักช้างให้กับน้องช้างในซุ้มนะคะ หรือว่าท่านใด สนใจ ปฏิทินนะคะ ก็ยังมีนะคะ ติดต่อเข้ามาได้นะคะ ที่ 080 008 2936 นะคะ เบอร์ควานเล็กนะคะ 080 008 2936 นะคะ เอาแล้วครับ นาโนเอาแล้ว นาโนทำลายแล้ว <laughs> ไม่กินธรรมดานะครับ นาโนดูนาโน ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ในช่องของเรานะคะ ช่องพลายแซมสั้นขวัญเมืองนะคะ ฝากกดติดตาม ฝากกด Subscribe นะคะ กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์นะคะ 1ไลค์ 1กำลังใจนะคะ ฝากติดตามคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ
รายละเอียดการโอน
สวัสดีค่ะ
ด้านล่างคอมเมนต์ด้านล่างที่ผมปักหมุดไว้เลย
สวัสดี